ก็ปอีเฮ้ย ซ้ำเท่า
ไปโดนตัวอะไรมาก่อน
อืม อืม ไม่เขาให้สอนก็สอนหน่อยฮะ นะ ทำไมไม่ขึ้น เออเขาบอกว่าสัจธรรมของการพูดนะ พูดแล้วมีคนฟังเนี่ยมันก็ยากอยู่เหมือนกันนะบางทีเราพูดพูดไปนี่นะบางคนก็ ที่ก็ไม่ค่อยฟังเท่าไหร่เนาะยิ่งเดี๋ยวนี้เนี่ย เราพูดไปด้วยนี่นะเขาก็จะเล่นไลน์ไป เนาะเขาก็แชทไลน์แชทไป เพราะฉะนั้นการที่จะพูดอะไรให้เขาฟังเนี่ยกว่าจะจะสะกดจิตเขาได้จะสะไอ้นี่เขาได้เนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เนาะไม่ใช่เรื่องง่าย นะครับเป็นเรื่องที่เราจะต้องเตรียมพอสมควร แต่พูดแล้วเนี่ยมีคนเข้าใจยิ่งยากกว่าไปอีกนะ เราคิดว่าเราพูดไปเนี่ยเขาเข้าใจแล้วนะ ผมก็ตีต่างว่าเราเข้าใจละ เราก็พยายามเทสละทดสอบละว่าเออพูดพยาธิไปแล้วนะ ก็เออดูเหมือนว่าเข้าใจนะดูเหมือนตั้งใจนะแต่ปรากฏว่า ปิ๊กมาถามผมว่าอย่างนี้นะปิ๊กมาถามผมว่าเพราะนั้นบางที มันไม่ค่อยเข้าใจหรืออะไรก็ไม่รู้เราก็นึกว่าเขาเข้าใจว่าเราเคลียร์แล้วนะ นะ ถ้าพูดแล้วให้คนเชื่อตามเนี่ยยิ่งยากเข้าไปอีกนะ เนาะอันนี้เป็นสิ่งที่ยากนะอย่างสมมุติว่าอย่างชาวบ้านเนี่ยเราก็ไปพูดว่า เอาละ ลาบปลามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะใช่ไหมไม่ควรกิน นะ มันยากที่สุดเลยนะ นะฮะมันยิ่งยากไปอีกนะเหมือนกับเดี๋ยวนี้เราก็บอกว่า คนที่มีความรู้รู้ดี ปรับทัศนคติดี และการปฏิบัติจะดี นะ ตามหลักทฤษฎีของ เค เอ พี นะ นะของแคป ปรากฏไม่ใช่อย่างนั้นน่ะ บางทีทั้งๆที่ก็รู้ เนาะ อ่า ยังอ่ะเรื่องสุขภาพ หมอนี่ก็ถือว่าสุดยอดละรู้หมดละ เออหมอบางทีก็ยังกินลาบอยู่หรือว่ายังสูบบุหรี่อยู่นี่นะโอ้ป่อฮะมันกินมาตั้งมันใดเมื่อเบาหรือเปล่าเนี่ยนะ มีปรมาจารย์ผมคนหนึ่ง แกเป็นหมอ นะเป็นหมอ แล้วก็ จบด็อกเตอร์ทางด้านพยาธิจากอเมริกา นะ อ่าแล้วหลักสูตรปุ๊บจวนผมพร้อมพ่อตาคนหู้อย่าง อัน แล้วคอร์สนี้เขาหลับเนาะ <laughs> เพราะว่าอาจารย์อาจารย์ยังกินอยู่นะนะโหเฮาคนเมืองบ่ะ <laughs> ซึ่ง มันมีอะไรซึ่งลึกๆไปกว่านั้นนะครับใน บริบทสังคม ในเรื่องของวัฒนธรรมในเรื่องของอะไร ที่มันเข้ามามีบทบาทต่อ ต่อตัวของบุคคลในในเนี่ย นะในของ เอกบุคคลเนี่ย มันเป็นเรื่องซึ่ง บางทีก็ยาก นะครับในการที่จะ ปรับนะเพราะฉะนั้นการที่จะพูดให้เขาเชื่อ ไม่ใช่สิ่งที่ ง่ายเลยนะครับ แต่เราก็เห็นว่า ทำไมเขาขายสินค้าบางอย่าง นะทำไมเราไปเชื่อเขาอะง่ายจัง นะ ผมเจ็บอกเจ็บใจกับการ ไปซื้อสินค้าออนไลน์มันเนี่ยนะ โฆษณานี่มันอย่างใหญ่อย่างโตอย่างไรสั่งซื้อไปเอ๊ะอันเตีย ผิดอกผิดใจ ไอ้ไอ้โฆษณา อะไรนะตัดกิ่งไม้ใช่ไหม โฆษณาตัดกิ่งไม้ ยาวยืดออกไปยืดออกไปเงี้ยเลื่อยมาได้ยังไงนะเลื่อยมาแควะฮะแควะฮะแควะแต่ว่าพอคงทนแข็งแรงเอาตีย่ำย่ำย่ำแฮมโอ้มันถ้าจะดีป่ะ เนี่ย ซื้อมาอันละ เท่าไหร่นะ เก้าร้อยหรือพันเก้าร้อยกว่าบาทนะและพร้อมกันนั้นก็สั่งซื้อเตาแก๊ส นะมันก็โฆษณาอย่างดีเลยอย่างนี้นะว่าอันนี้เตาฟู่เยอรมันอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้เคาะแบบอย่างดีอย่างนี้นะ ราคาพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท มาพร้อมกันเตาแก๊สอ๋อ ไอ้เนี่ยเตาอย่างกาดนัดขายสามร้อยเก้าสิบเก้า เอาไปดูแล้วนะ แล้วไอ้ที่ตัดเนี่ยนะ